สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการ หรรษานะครับ วันนี้ผมจะมาไม่ใช่ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Plants vs zombies heroes นะครับ โอ้โห อะไรอีกเนี่ย แจ้งเตือนเหลือเกิน เอาช่างเถอะครับ เอาละครับ ไฟ อ่ะ โอเคนี่ก็เลย โอ้ เฮ้ย พัดไปเลย พัดกลับ เออ ไฟ โอ้ โอ้โอ้ทำยังไงเนาะ เออ ตีบอสก่อนแล้วกัน ไฟ มา ตัวพลังที่ไฟ ทำอะไรอ่ะ มา น้ำแข็งก่อนเลยไป มา โอ้ไฟ โอ้ ความแข็งแกร่งอีกเลย อ่ะไฟ บ้าเหรอ ขอได้ตัวดีๆ โอ้ขอดีๆ อะไรอ่ะ วด พึ่งป่าว่า ทำแบบนี้ได้ไง โอ้ยสัตว์ บทผ่านแล้วมั้ง อยากอู้ท่าไม้ตาย อะไรอ่ะ อู้ ปัดจะโกงไปแล้วค่ะ เดี๋ยว แค่สกัดไว้ก่อน ตัวนี้นะ นะ ดี โอ้เป็นไงล่ะ แค่นี้ก็ยากแล้วนะ เอาแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย